Random Perk Challenge กราบสวัสดีผู้ติดตาม Kla SenzodyneZ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน อี พี สอง แล้วเนาะของ Random Perk Challenge นะครับ จาก อี พี ที่แล้วก็ Perk Monitor นี่ทำให้ตาผมลายไปหมดแล้วก็มึนหัวมากๆด้วย จะไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ จะให้ไปดูทางด้านของการสุ่ม perk เลยแล้วกัน Let's go โอเคครับผมก็กลับกันมาที่เว็บเดิมเนาะติ๊กเป็น killer เหมือนเดิมตรงนี้ ผมลืมอธิบายหน้าเว็บนี้ไปมันสามารถเลือก perk ทั้งหมดกับแบบเราสามารถแบบกำหนดเองได้ว่าเราจะเอา perk ไหนหรือไม่เอา perk ไหนนะครับผมลืมอธิบายไปแต่ว่าก็นั่นแหละได้เห็นกันแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรผมเลือกติ๊กทั้งหมดแล้วก็ไปเอาออกสอง perk เนาะก็คืออ่า Monitor กับ Shadow Ball นั่นเองเนาะ Monitor นี่ไง ออกเลยเดี๋ยวเวียนหัว แล้วก็ Shadow Ball เอ่อลืมบอกไปนะครับ Shadow Ball เป็น perk ของ The Wraith นะครับโอเคติ๊กออก แล้วก็ perk ของ Monitor ก็เป็น perk ของ Doctor นะครับนี่เห็นไหมมันจะบอกชื่อ killer หมดเลยว่า perk นี้ของตัวอะไรเนาะมันเป็นเว็บที่ดีมากๆนะครับสำหรับผมนะเอาออกเลยโอเคเราก็เลื่อนลงมาทำการสุ่มนะครับกดเลย Randomize สามครั้งครั้งแรกมาจะเป็นอะไร โอ้โหกั้นประตูแล้วก็ perk ไม้แตกอันนี้ perk อะไรอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะของ Trapper ของจะลดเร็วไวขึ้นใช่ปะ ก็อันนี้กั้นประตูอันนี้คือ perk ที่ดีนะสำหรับผมนะมี perk เนี้ยดีอยู่นะไอ้ No Way Out เนี่ยของ Trickster เนี่ยคือกั้นประตูไม่ให้เปิดอ่ะเออประมาณนั้นครั้งที่สองมา โอ้โห perk หมูไอ้ perk นี้ออกบ่อยนะไม่ค่อยดี perk ไอ้ perk Trapper นี่ออกบ่อยอันนี้ perk Huntress ใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ผมจำไม่ได้อันนี้คืออุ้มแล้วล็อกเครื่องของ Ghostface มาครั้งสุดท้ายลุย เฮ้ย มีล็อกเครื่องด้วยว่ะ แล้วมี Insidious อันนี้มีฮิวเสร็จแล้วกรีดด้วยนะครับ มีฮิวเสร็จแล้วร้องของหัวกรวยนะครับ หรือ The Executioner นะครับผม แล้วก็อันนี้คือ perk ของ The Huntress เหมือนเดิม ซึ่งทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้ โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับผม แล้วก็มาอยู่กันหน้าจัด perk เนาะ perk แรกนะครับ perk The Huntress แล้วก็ perk ที่สอง perk หัวกรวย perk ที่สาม ล็อกเครื่องใช่ไหม น่าจะอยู่หน้าแรก นี่เลยของ The Plague แล้วก็ perk สุดท้าย Insidious อยู่หน้าไหนเอ่ย อ่ะ นี่ หน้าหก let's go ครบทุก perk แล้วก็ add-on ตัว The Bite ก็เช่นเดิมนะครับ ที่ผมใช้ก็คือจะเป็น add-on สีเขียวเจ็ดพุ่งอันนี้แล้วก็วิ่งไวอันนี้นะครับผม เจ็ดพุ่งนะโอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของแต่ละ perk นะครับ perk แรกนะครับก็จะเป็น perk ของ The Huntress นะครับสิ่งจำเป็นบนผืนดินนะครับผมจะมีความสามารถในการอ่านออร่าผู้รอดชีวิตที่กำลังลงไปชั้นใต้ดินนะครับ perk ต่อมานะครับ perk ของหัวกลวยนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตรักษาสภาวะร่างกายของผู้รอดชีวิตคนอื่นหนึ่งครั้งโดยอยู่ห่างจากฆาตกรอย่างน้อยสามสิบสองเมตรนะครับผู้รอดชีวิตที่ทำการรักษาจะกรีดร้องทำให้เปิดเผยที่อยู่ของตัวเองนะครับแล้วก็ perk นี้จะเปิดใช้งานตลอดหกสิบวินาทีถัดไประหว่างนั้นผู้รอดชีวิตจะติดเอฟเฟกต์สถานะไม่รู้ตัวด้วยนะครับเมื่ออยู่ห่างจากผู้รอดชีวิตที่ได้รับการรักษามากกว่าแปดเมตรนะครับผม perk นี้ก็คือ perk ล็อกเครื่องนั่นแหละเอาง่ายๆอ่าตอนนี้มันอัพมาใหม่นะครับอ่าผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะถ้าเกิดเป็น patch ก่อนเนี่ย perk ล็อกเครื่องก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวิเนาะใช่ไหมหรือสองนาทีเนาะเออประมาณนั้นแต่ patch นี้นะครับก็อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบวิเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมีผู้รอดชีวิตคนใดคนหนึ่งล้มระหว่างเครื่องที่ยังล็อกไม่เสร็จเนี่ยหรือยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีเนี่ย perk ล็อกเครื่องก็จะหายไปทันทีนะครับถ้าเกิดล้มในขณะที่ perk กำลังทำงานอยู่ประมาณนี้แล้วก็ perk สุดท้ายนะครับนี่เหมือนจะปรับด้วยนะ perk Insidious perk Insidious นะครับหรือ perk เจ้าเล่ห์นะครับจากปกติใน patch ก่อนนะครับมันต้องยืนนิ่งเป็นเวลาสี่วินะครับถึงจะทำให้ติดสถานะตรวจไม่พบนะครับก็คือไม่มีเสียงหัวใจไม่มีไฟแดงนั่นเองนะครับอันนี้ patch ใหม่ปรับเป็นสองวินะครับจากสี่วิก็น่าจะไวขึ้นแต่ไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้หรือเปล่านะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็เจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเลย perk ที่ผมจัดไว้สี่ perk นี้จะได้ใช้หรือไม่จะได้ใช้ perk อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอ้โห แล้วเป็นด่านนี้ ว่าจะเล่นยังไงครับเนี่ยมา มาลองกันเลย มี perk ล็อกเครื่อง Insidious โอเค มอจะหันช้าหรือเปล่า เจอคนละหนึ่งคนครับ ถามว่าผมเห็นได้ยังไงน่ะเหรอ สายตายังไงล่ะ อุ้ยตีไม่โดนนะ ตีก้อนหิน แล้วนี่ใครอยู่ในนี้ เห็นไงแล้วเห็นไง เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วกดแต่ยากใส่ด้วย เอ้าแล้วทำไมเป็นคนนี้ เดี๋ยวก่อนแล้วผมพยายามจะไล่คนนั้นเพราะคนนั้นมีแต่อ้าววัด กูพูดไง แค่นั้นแหละ เอาอีกเปล่ามีคนจะล้มอีกไหมครับ ผมโลภซะด้วยไง โลภซะด้วย อย่าบอกนะ นี่ไงมีอีกแล้วผมกลับไปอุ้มคนนั้น ไปเลย มาคานหนีไม้ทำไมอ่ะ เป็นผมผมจะไม่คานหนีไม้นะครับทุกคนไปเลยแขวน อุ้ยมันเอาเสร็จเครื่องหนึ่งเหรอ ทั้งที่แบบไม่ช่วยดึงพงดึงเพื่อนอะไรเลยป้าบเขาให้ เฮ้ยทำไมผมหันไม่ค่อยไปอะครับทุกคน แย่แล้ว ว้าวคนนี้เลยเพราะมันกดตายากใส่ผม ผมแค้นผมเครียดแค้นมากมาย เห็นไหมมันเล่นเป็นเนี่ยทุกคนดูดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง จะมาลงจะมาหลบจะมาลงมาหลบเหรอ บ้านเล็กต่อเลย อย่างนี้บ้านเล็กต่อยาวๆมีหรือเปล่าก่อนผมว่าน่ามีนะ ไม่มีหรอ เฮ้ยจริงๆมันมีนะเนี่ยทุกคน หิวเสร็จตรงนู้น มาดิ มาดิมาดิ มาดิ อยู่ไหนไอ้นั่นอยู่ไหน ไอ้นั่นแอบแล้วมาด้วยกันแน่เลย เดี๋ยวค่อยแล้วกัน เพราะผมหาไม่เจอ มาเดี๋ยวมันอยากจุกเหรอ ได้เลยนะ จุกอะไรอ่ะเพื่อน จุกอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว มันสะบัดแล้วไม่ตรงตามที่สะบัดเลย อันนี้มันจุกอันนี้มันจุกทุกคน นี่เรานี่เรา อยากจุก ก็จุกกันไม่ได้นี่หว่า สะบัดขนาดนี้ ดี พี ไอ ผมสามพันจริงป่ะวะเนี่ย ผมจะให้ตัวนั้นมาช่วยให้ได้ ทำอะไรอ่ะ ผมจะไม่ให้ตัวนั้นปั่นอ่ะผมจะให้ตัวนั้นมาช่วยให้ได้อ่ะแค่นั้นแหละ แอบเหรอไม่ช่วยเลยเหรอฮะ ไม่ช่วยเลยเหรอ What the fuck bro เฮ้ยทำไมผมสะบัดมาเนี่ย เอ้าทุกคนดูเกมดิ ทุเรศอ่ะ รู้จักหลอกไฟในตอนพุ่งป่ะลูกไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเฉย แค่นั้นแหละจบ รู้จักป่ะหลอกไฟตอนพุ่งอ่ะ What the fuck bro อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอคนนี้ไอคนนี้ปิงปิงนะเครื่องเริ่มลดอย่างไว ไม่เห็นคนตายใช่ไหมล่ะเพื่อน อุ้ยตีไม่โดนได้ไงอ้าวเรียบร้อยอย่างเงี้ย อุ้ยแหลก What the fuck bro กดตะยากกันเป๊ะจัด อุ้ยตีไม่โดน ไหนดูสิ ดูสเต็ปการจุกหน่อยดิ สเต็ปการจุกหน่อยดิ <laughs> ตานี้เล่นด้วยความแค้น แค้นอะไรก็ไม่รู้ นี่ ตัวนี้ดีนะครับทุกคน นี่แล้วมาลงมาหลอกใครครับ แต่ผมจะเอาให้ได้เจ็บนะไอเคสอะเคสน่าจะกำลังไปช่วยครับนี่ไงจริงด้วย จะได้เล่นง่ายขึ้น โอ้โห เดี๋ยวผมสะบัดไปไหนเนี่ย สุดยอดครับ เล่นดีเล่นดีเล่นดี โอ้ย ไม่อยู่นี่เหรอหมายถึงว่าผมจะหาไอ้ อุ้ยผมไม่ได้กด คิว อี ครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคอย่างนี้นะ นี่ไง ต้องให้ใช้แต่ว่าจะไม่ใช้แล้วนะทุกคน เอาดีๆแต่ละแมสนี่ต้องใช้นะตอนแรก ตอนแรกว่าจะไม่ใช้แล้ว กระจุกเหรอเราอ่ะ เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวเอาเรื่องว่ะ มันจะได้แค่ไหนกันเชียว อันนี้มันเนียนแล้วก็เครื่องอยู่เหลืออยู่ตรงนู้นโอเค งั้นผมไล่เครื่องก็ดีกว่า เฮ้ยผมสะบัดไม่ทัน โคตรผิวอ่ะ ผมต้องทิ้งก่อน โอ้โหไม่มีคนดูเหรอแย่แล้ว เดี๋ยวไปกลัวตายครับทุกคน ผมยังไม่ได้พังเครื่องเลยอ่ะ <coughs> เดี๋ยวผมต้องเดินไปแล้วก็พุ่งกลับมานะ เรียบร้อยอย่างงี้เรียบร้อย เรียบร้อยนะอย่างเงี้ย ผมไปให้เนี่ยนอนอยู่นี่แหละ ถ้ามันจะลุกเองก็ให้มันลุกไปครับ ก็ขอกระทืบเครื่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เกมนี้ตึงเกมนี้ตึงผมบอกเลย ผมสามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับว่าเขาปั่นเครื่องไหน หรือไม่ปั่นเครื่องไหน ก็คือถ้าเขาฮิวแตะกันขึ้นมาก็คือ perk ขวาเนี่ย มันจะบอกออร่าทันทีนะครับ ประมาณนั้น เรียบร้อย เฮ้ย what ไม่โดน เดี๋ยวมันเอามุมมองบัง ทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นี่ไง นี่ไง จีจีนะ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เกมนี้มันมากครับ ถึงจะสะบัดมือมาตัดเมาส์ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ งานหยาบแล้วผมหาไม่เจอ แย่แล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแย่แล้ว เขาจะรอดเอานะเนี่ย อุ้ย แล้ว perk ทำงานด้วย perk ด้านล่างทำงานพอดีครับทุกคน โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้ใช้ โอ้โห มีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ โอ้โห perk พลิกเกมครับผม ทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย ก็คือได้ใช้ทุก perk นะครับ ยกเว้น perk Insidious ยืนนิ่งๆ ใช้หน่อยแล้วกัน ยืนนิ่งๆ แล้วไม่มีเสียงหัวใจ โอ้โห ได้ใช้เหย เอ้ย ได้ใช้เฉย จี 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 ผมว่าไอ้ perk นี้ก็เป็น perk ที่ดีอีก perk หนึ่งนะ ถ้า timing ของของเซอร์แต่ละตี้มันมันได้นะ เออ ประมาณนั้นนะ แล้วก็อีก perk หนึ่งก็คือ perk heal แล้ว มีออร่า เออ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ดีในระดับหนึ่งในที่แบบไม่ใช่สามด่านหลักของประเทศไทยอ่ะ เออ ไม่ใช่มาร์คเวลา ไม่ใช่ฟาร์มโควิล แล้วไม่ใช่ ออโต้ฮาเวนอ่ะ เออ ประมาณนั้น ดีว่ะ ดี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  perk นี้พลิกเกมจัด นึกว่าจะรอดหนึ่งซะแล้วเมื่อกี้ โอเคครับผมก็ จากลากันไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับผม เจอกัน